สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของ การขยายหน่วยในระบบ เอส ไอ นะครับ หน่วย หน่วยในระบบ เอส ไอ นะครับ ระบบ เอส ไอ นะครับ ก็จะเป็นระบบที่ เป็นมาตรฐานนะครับ แล้วก็เป็นที่ยอมรับกันทั่วไป นะครับ ซึ่ง เราก็จะนำ หน่วยระบบ เอส ไอ เนี่ยมาใช้ในงานไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ของเราเหมือนกันนะครับ โดยการขยายหน่วยในระบบ เอส ไอ นะครับ เป็นการย่อหน่วยให้มีขนาดเล็กลงนะครับ หรือว่า ให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ทั้งนี้นะครับเพื่อความสะดวกในการใช้งาน เนื่องจากในบางปริมาณนะครับ อาจจะมีขนาดที่เล็กมากๆ หรือมีขนาดที่ใหญ่มากๆ เช่นนะครับ ขนาดของแรงดันไฟฟ้านะครับ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งห้า โวลต์ จะมีค่าเท่ากับ สิบห้า ไมโครโวลต์ หรือขนาดของความนำ หนึ่งล้านห้าแสนซีเมนส์นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้า เมกะซีเมนส์ โดยทั่วไปแล้วนะครับ ขนาดของหน่วย ในวงจรไฟฟ้าจะนับปริมาณเปลี่ยนครั้งละ หนึ่งพัน เท่านะครับ หรือนับเลื่อนตำแหน่งจุดทศนิยมนะครับ ครั้งละ สาม หลักนะครับ อย่างเช่น สิบ กิโลวัตต์นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่น วัตต์นะครับ สิบ เมกะวัตต์นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ ล้านวัตต์นะครับ หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิลลิวัตต์นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ไมโครวัตต์เป็นต้นนะครับ ซึ่ง ในหน่วยระบบ เอส ไอ นะครับ มันก็จะมีคำนำหน้าหน่วยนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ที่ใช้ แล้วก็ตัวคูณเพื่อที่จะขยายหน่วยนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ หน่วยที่มีขนาดใหญ่ นะครับ ลงไปหาหน่วยที่มีขนาดเล็กที่เราใช้ในงานไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หน่วยแรกนะครับ เป็นหน่วยเทล่านะครับ หน่วยเทล่า หน่วยเทล่านะครับเราจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว T ใหญ่ นะครับใช้สัญลักษณ์เป็นหน่วยเป็นตัว T ใหญ่ ซึ่งตัวคูณเพื่อขยายหน่วยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งคูณสิบยกกำลัง สิบสองนะครับ หรือจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งล้านล้านนะครับ หน่วยที่เล็กลงมานะครับหน่วย จิกะนะครับ สัญลักษณ์ที่เราใช้นะครับก็จะเป็นตัว G ใหญ่ มีค่าเท่ากับหนึ่งคูณสิบยกกำลังเก้า นะครับ หรือมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน ล้านนะครับ หน่วยต่อมานะครับ เมกะ เราจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว M ใหญ่นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งคูณสิบ ยกกำลังหก หรือมีค่าเท่ากับหนึ่งล้านนะครับ หน่วยต่อมานะครับกิโล สัญลักษณ์ที่เราจะใช้นะครับก็คือตัว K ใหญ่ มีค่าเท่ากับ หนึ่งคูณสิบ ยกกำลัง สามนะครับ หรือมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน หน่วยต่อมานะครับก็คือ หน่วยที่เรียกว่าหน่วยนะครับ หน่วยเนี่ยไม่มีสัญลักษณ์นะครับเราจะไม่มีสัญลักษณ์ เราก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งคูณสิบยกกำลังศูนย์นะครับมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ทีนี้หน่วยที่ เล็กกว่าหน่วย นะครับเล็กกว่าหน่วยยูนิต ก็จะเป็นมิลลิ มิลลิเราจะใช้ตัว สัญลักษณ์ก็คือตัว M เล็กนะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งคูณสิบ ยกกำลังลบสาม หรือมีค่าเท่ากับ หลังจุดทศนิยมสามตำแหน่งนะครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ต่อมาไมโครนะครับ เราจะใช้ สัญลักษณ์ก็คือเป็นตัว มิวนะครับตัวไมโครมีค่าเท่ากับ หนึ่งคูณสิบยกกำลังลบหก มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด ศูนย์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 หนึ่ง นะครับ ต่อมานาโน เราจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว N เล็กนะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบเก้านะครับ มีค่าเท่ากับ อ่าต่อมา พิโคนะครับ พิโค สัญลักษณ์ที่เราใช้จะเป็นตัว P เล็กนะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบสิบสอง ลองไปเติมดูนะครับว่าหลังจุดทศนิยมสิบสองตำแหน่งจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ ทีนี้ เมื่อมีการนำเอาปริมาณนะครับปริมาณที่มีหน่วยแตกต่างกันไปคำนวณนะครับหลักการที่สำคัญนะก็คือ เราจะต้อง ให้ปริมาณต่างๆนะครับ ต้องให้ปริมาณต่างๆเนี่ย มีหน่วยที่เหมือนกันนะครับ ก็คือ ปรับให้ มีหน่วย ที่เหมือนกันนะครับ จากนั้นเราก็จะสามารถนำมาคำนวณตามปกติได้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราก็จะมี ในเรื่องของ การจัดปริมาณหน่วยให้มีความเหมาะสมนะครับ เหมาะสมก็คืออะไรครับเหมาะให้มันพอดีใน ปริมาณ ให้มันตัวเลขให้มันอยู่พอดีพอดีนะครับ คือมันก็จะมีหลักการ ในการ ขยายหน่วยให้มีความเหมาะสม ดังต่อไปนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นปริมาณนะครับถ้าเกิดเป็นปริมาณตั้งแต่หนึ่งจนถึง เก้าเก้าเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ ตัวเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องใช้หน่วยขยายนะครับเช่น ยี่สิบ วัตต์ นะครับ ยี่สิบ วัตต์ เก้าร้อยเก้าสิบ วัตต์เป็นต้นนะครับเราไม่จำเป็นต้อง ใช้หน่วยขยายนะครับ ปริมาณ ตั้งแต่ หนึ่งพัน เป็นต้นไป นะครับ จนถึง เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ สังเกตว่า มีค่ามากกว่าหน่วยปกตินะครับดังนั้นควรใช้หน่วยขยายที่มีค่ามากขึ้น นะครับค่ามากขึ้นตั้งแต่ ค่าเท่าไหร่ล่ะที่มันมีความเหมาะสมก็คือค่าที่เป็นกิโลนะครับโดยวิธีการก็คือเราจะ นำเอานะครับเราจะ นำเอา หนึ่ง คูณสิบยกกำลังสามหรือว่า หนึ่งพัน เนี่ย มาหารออกนะครับ เช่น ถ้าเกิดปริมาณกำลังไฟฟ้าของเรามีค่าเท่ากับ สองพัน วัตต์นะครับ เราก็จะ จัดการนะครับให้มันมีความเหมาะสม ก็คือใช้ หนึ่งพัน มาหารออกนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง กิโลวัตต์ นะครับ หรือ ถ้าเกิดกำลังไฟฟ้ามีค่าเท่ากับ สองหมื่น นะครับ สองหมื่น วัตต์ แล้วก็จัดการให้มันมีความเหมาะสมนะครับโดยนำ หนึ่งพัน มาหารออก ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ กิโลวัตต์ ทีนี้ ถ้าเกิดมีปริมาณตั้งแต่ หนึ่งล้านขึ้นไปล่ะ นะครับ ถ้าเกิดมีปริมาณตั้งแต่ หนึ่งล้านขึ้นไป จนถึง เก้า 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 จุดเก้าเก้า หน่วยนะครับ หน่วยที่มีความเหมาะสมนะครับ เราก็จะ ใช้หน่วยเมกะนะครับ โดยการที่ นำเอา หนึ่งคูณสิบ ยกกำลังหกเนี่ย หรือว่า หนึ่งล้านเนี่ยมาหารออกนะครับ เช่น ถ้าเกิดเรามีกำลังไฟฟ้าเท่ากับ สองล้านวัตต์นะครับ เราก็จัดการหน่วยให้มีความเหมาะสมก็คือนำเอา หนึ่งล้านมาหารออก ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง เมกะวัตต์นะครับ หรือถ้าเกิดเรามี กำลังไฟฟ้าเท่ากับ สองร้อย นะครับ สองร้อย ล้าน วัตต์นะครับ เราก็จัดการให้มีหน่วยมีความเหมาะสม นำหนึ่งล้านมาหารออกเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สองร้อย เมกะวัตต์ ทีนี้ เรามาดูหน่วยที่ มันมีความเล็กกว่าหน่วย ยูนิตนะครับ เช่น ตั้งแต่ค่า ศูนย์ จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไปจนถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ จะเห็นได้ว่า ค่าน้อยกว่าหน่วยปกตินะครับ ดังนั้นควรที่จะ ใช้หน่วยขยายนะครับ ที่มีค่าเล็กลงนะครับ เป็นหน่วยมิลลิ โดยนำเอา หนึ่งคูณสิบ ยกกำลัง ลบสามมาหารนะครับ นำหนึ่งคูณ สิบ ยกกำลังลบสามมาหาร หรือคูณด้วย หนึ่งพัน หรือคูณด้วย หนึ่งพัน นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ มันก็จะ แปลง เป็นหน่วย ที่เป็นหน่วยมิลลิได้นะครับ อย่างเช่น เรามีกำลังไฟฟ้าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง วัตต์นะครับ แล้วก็เอา หนึ่งพัน มาคูณเข้าเนาะ หรือว่าหารด้วย สิบ ยกกำลังลบสามนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดสอง หาร หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม หรือมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง นั้นคูณ ด้วย หนึ่งพัน นะครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับ สองร้อย นะครับ สองร้อย มิลลิวัตต์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง วัตต์นะครับ แล้วก็แปลงให้เป็นหน่วยมิลลินะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง หารด้วย หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง คูณด้วย หนึ่งพัน ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง มิลลิ วัตต์ อ่า ทีนี้ ถ้า ตั้งแต่ ค่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไปจนถึง ศูนย์จุด ศูนย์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  ศูนย์เก้า จะเห็นว่ามีค่าน้อยกว่าหน่วยปกตินะครับ ดังนั้นควรที่จะใช้หน่วย ขยาย ที่มีค่าลดลงนะครับ เป็นหน่วยไมโครนะครับ เป็นหน่วยไมโครเนี่ยเราก็จะ นำเอา หนึ่งคูณสิบ ยกกำลังลบหกเนี่ย มาหารนะครับ หรือว่าคูณด้วย หนึ่งล้านนะครับ คูณด้วยหนึ่งล้าน เช่น ถ้าเกิดเรามีกำลังไฟฟ้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง วัตต์นะครับ เราก็จะแปลงเป็นหน่วย ไมโครนะครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง หารด้วย หนึ่งคูณสิบ ยกกำลังลบหกนะครับ หรือมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง คูณด้วย หนึ่งล้านนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สองร้อย ไมโครวัตต์นั่นเอง สมมติว่าเรา มีกำลังไฟฟ้าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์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 สอง นะครับ วัตต์ ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ อ่า ศูนย์จุด ศูนย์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  สอง คูณด้วย หนึ่งล้าน ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง ไมโครวัตต์ อ่า โอเคนะครับ ทีนี้ตัวอย่างนะครับเรามาดูตัวอย่างสักนิดนึงนะครับเรามาดูตัวอย่างสักนิดนึง ตัวอย่างนะครับถ้าเกิดเรามีกระแสไฟฟ้า เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า แอมป์นะครับ หน่วยที่เราจะแปลงให้มันมีความเหมาะสมก็คือหน่วยที่เป็น อะไรครับ ไมโครแอมป์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ จะแปลงด้วยการคูณใช่ไหมครับ คูณด้วยเท่าไหร่ครับคูณด้วย หนึ่งล้านนะครับเพราะฉะนั้น คำตอบที่เราได้ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ ไมโครแอมป์นะครับ สมมติว่าเรา มีกระแสไฟฟ้าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า แอมป์นะครับ หน่วยที่เรา จะแปลงให้มีความเหมาะสมเนี่ยก็คือหน่วยที่เป็นมิลลิแอมป์นะครับเราก็สามารถแปลงได้ เท่ากับ สิบห้า มิลลิแอมป์นะครับ สมมติว่า เรามีกำลังไฟฟ้าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะครับ ตรงนี้เราจำเป็นต้องแปลง ให้มันเป็นหน่วยขยายที่ใหญ่ขึ้นหรือว่าเล็กลงไหมครับมันยังไม่ถึงพันใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วมันก็มีความเหมาะสมอยู่แล้วนะครับ ที่เราจะใช้หน่วย ปกตินะครับก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ สมมติว่าเรามี กำลังไฟฟ้าเท่ากับ สองหมื่นห้าพัน วัตต์นะครับสังเกตว่ามันมากกว่าหน่วยปกติใช่ไหมครับหน่วยที่มีความเหมาะสมก็คือหน่วยที่เป็นกิโลนะครับแล้วก็ใช้อะไรครับใช้ หนึ่งพัน มาหารออกนะครับเราก็จะได้มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า กิโลวัตต์นะครับ ทีนี้กำลังไฟฟ้า ค่าเท่ากับ หนึ่งแสนสอง หมื่นห้าพัน วัตต์นะครับสังเกตว่ามัน มันยังไม่ถึงล้านใช่ไหมครับหน่วยที่มีความเหมาะสมณตอนนี้เราก็ แปลงเป็นกิโลเหมือนเดิมนะครับก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อย ยี่สิบห้า กิโลวัตต์นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวกลับ เราลองกลับไปทบทวนดูนะครับ หน่วย เอส ไอ นะครับเป็นหน่วยที่มันมี การใช้งาน มากนะครับ เป็นหน่วยมาตรฐานนะครับ ซึ่งในงานไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ของเรานะ หน่วยที่มากที่สุดก็จะเป็นเทล่านะครับ ส่วนหน่วยที่เล็กที่สุดก็คือหน่วยพิโคนะครับ เราจำเป็นต้องมีการจัดหน่วยให้มีความเหมาะสมนะครับ เพื่อที่จะ ง่ายต่อการนำไปใช้งานนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปคำนวณตามปกติ เราต้องมีการปรับหน่วย ให้มันเหมือนกันก่อนนะครับ โดยที่ถ้าเกิดหน่วยตั้งแต่หนึ่งถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ย เราก็จะ ใช้หน่วยปกตินะครับ ไม่ต้องแปลง แต่ว่าถ้าเกิดจาก หนึ่งพัน จนถึง เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ย เราก็จะแปลงเป็นหน่วยกิโลนะครับ แต่ถ้าเกิดตั้งแต่ หนึ่งล้านเป็นต้นไปเนี่ย หน่วยที่มีความเหมาะสม เราก็จะแปลงเป็นหน่วยเมกะ นะครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นหน่วยที่เล็กกว่าหน่วยปกตินะครับ เราก็จะแปลง ส่วนมากก็จะแปลงให้อยู่ในรูปของมิลลิ แล้วก็ ไมโครนะครับ มิลลิกับไมโคร อย่างเช่นกระแสไฟฟ้าส่วนมากก็จะเป็นไมโคร แอมเป็นมิลลิแอมนะครับ เพราะฉะนั้น ในการแปลงเราก็มักจะแปลงด้วยหน่วยสองหน่วยนี้นะครับ เป็นมิลลิกับไมโครนะครับ สุดท้ายนะครับก็หวังว่า นักศึกษาจะนำความรู้ที่ได้จากการดูคลิปวิดีโอนี้ไปประยุกต์ใช้ในการ เรียนในรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับ อิเล็กทรอนิกส์ ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับสำหรับวันนี้ พอแค่นี้นะครับ เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ